เอาละครับ ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึง มันคือวันที่ผมจะทำรถไฟความเร็วสูงในเนเธอร์เสร็จครับ โอเคครับ ก็ก่อนที่ ที่จะเข้ามาดูกันเนี่ยก็กดไลค์กันยังฮะ ฝากกดไลค์ถึง อ่า ให้ถึงสักสิบไลค์เลยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมเนาะ
อ่าโอเคครับ แล้วก็มาอยู่กันในโหมดภาคเหมือนเดิมนะ โอเคผมก็มาภาคนะ เพราะว่ามันมีแต่การสร้างแล้วก็ไมค์ผมช็อตๆด้วย ช่วงนี้ช็อตๆโอเคฮะ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องไปเอา shulker box เนี่ยมาวางซะก่อน แล้วผมค้นพบว่า skin ผมมัน bug ฮะ ไม่รู้เป็นอะไร คือมัน skin bug ฮะ แบบอย่างนี้เลย คือแบบว่าเข้าแล้วก็ออก เข้าแล้วก็ออก เข้าเกมออกเกมอย่างเงี้ยแหละ ตั้งนานนะ สุดท้ายมันก็แทบไม่ได้แก้เลย สุดท้ายก็ต้องเอา อ่า add-on กระเป๋าออกนะ เพราะว่าผมไปลง add-on กระเป๋าไว้เนาะ โอเคฮะ เอาเป็นว่ามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า
โอเคครับ เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผม Keta Channel เช่นเคย แล้วก็วันนี้ก็มาทำนี้เนาะ เออ สวัสดีอีกรอบนึงเนาะ โอเค ตอนนี้เป็นการขุดนะฮะ ก็ติ๊กหนึ่งติ๊กสองไปก็ทำการขุดไปรวดเร็วนะฮะ แมวมึงจะว้าวเฮียอะไรนักหนา มันขู่กันนะ มันจะตีกัน ช่างหัวมันแล้วกัน แล้วก็ไอเชียลาวา อ๋อ เอือ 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 ลาวา โอเค แล้วก็มาเก็บหินต่อนะฮะ ผมคิดว่า อี พี นี้ผมน่าจะเสร็จแน่นอนแหละ ดูละ แล้วก็มีอะไรให้เก็บก็เก็บไปนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นการขุดเป็นอะไรที่น่าเบื่อสุดละ ตอนขุดแล้วก็มาไล่เก็บพวกนี้แหละ แล้วก็ตอนนี้เป็นตอนที่สนุกที่สุดก็คือการแปลว่าแบบวางบล็อกตรงนี้แล้วก็ขุดบล็อกเนาะ ตอนขุดบล็อกเป็นอะไรนี่สนุกที่สุดละ โอเคครับ นั่นก็ในสุดเราก็ได้มาวางบล็อกแบบว่ามาทำสักทีหนึ่ง หลังจากที่เราขุดมานานนะนะ แล้วว่าขุดนานมาก โอเค ก็แบบตัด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 เอาคลิปอยู่วับๆหน่อยนะ เพราะว่าผมต้องแบบว่าใช้ทักษะการตัดแบบรวดเร็วนะ อันนี้ก็เป็นการวางบล็อกแบบรวดเร็วนะฮะ
โอ้โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็
โอเค เห็นไม่พอแล้วก็เอามาเรื่อยๆเนาะ
กำลังทำการวาง
ผมคิดว่า
ไอ้นี่อยู่เนาะ
ผมน่าจะทำพวกแบบ
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ
ที่ปั๊มหิน andesite พวกนี้ได้นะหรือไม่แล้วก็น่าจะได้ไปแบบ
หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ โอเค
หิน andesite เนี่ยมันสามารถ
นี่แล้วก็
craft ได้จากการที่เราเอาหิน diorite หินสีขาวๆนั่นนะหรือไม่ก็หินแกรนิตก็ได้ส้มๆนะเอามาบวกกับหิน
ด้วยความเร็วแสงฮะ ไปเลย
cobblestone ฮะ มันจะได้เป็นหิน andesite เนาะ อืมมันก็ ก็ ก็ดีนะ ก็เท่อีกแบบ ดังนั้นนะฮะ ผมก็คิดว่า เอ้ย เชี่ยหมูเนี่ยแม่งเยอะเกินไปละ ผมต้องสงเคราะห์สักหน่อยแล้ววะ อืม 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 สังหารไปหลายศพมาก โอเค แล้วก็มาวางต่อ ตรงขอบเนี่ยผมเลือกที่จะใช้เป็นหิน andesite นะ เพราะว่าต้องการที่จะให้ขอบมันเข้มตัดกับสีพื้นนะ เพราะว่าสีพื้นเนี่ยมันเป็นสีอะไรที่แบบว่าดูละมุนตาดี แล้วถ้าเกิดว่ามันดูเรียบเกินไปมันก็
อะไรว่า
เว้ยกูออกมาขับรถใช่ไหมไปซื้อของเสร็จแล้วก็เออว่าจะขับรถเล่นก็เลยว่าจะแวะไปหายุ่น
เข้าใจใช่ไหมมันก็แบบ ไอเนี่ย มันดูไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่ผมก็เลยใส่เป็น andesite เพิ่ม
แล้วก็มาแล้วก็
แล้วตอนนี้
จะเลี้ยวเข้าซอยแล้ว <laughs> เลี้ยวซอยผิดก็เลยเออก็ก็เลยแวะมาเล่นเลยทางเดินเรือ
ใช่อืมหินจะหมดแล้วกูต้องได้ไปนั่งขุดมันเป็นอะไรที่โคตรน่าเบื่อเลย
กระจกหายทนได้แต่น้ำแข็งหายสิ้นสุด
แต่ คือน้ำแข็งหนึ่งก้อนเท่าคือไอ้บูไอซ์หนึ่งก้อนเท่ากับน้ำแข็งสิบแปดก้อนเลยนะเว้ยแล้วมึงคิดเอาว่าหมดนี้กูใช้เท่าไหร่เกือบหมื่นไหนอ่ะเกือบหมื่นอ่ะกูต้องไปนั่งฟาร์มน้ำแข็งตั้งนานอ่ะจน pickaxe Silk Touch ของกูเกือบพังอันนี้มันขุดแทบไม่ได้เลยนะอันนี้ตั้งแต่ตอนไหนวะ
ไม่
เอามาเลยแล้วกัน
ไม่ได้ไปผจญภัย
เดี๋ยวก็ไปเว้ยอีกไม่นานนี่แหละเดี๋ยวกูทำทำทำแข็งเฮียเสร็จปุ๊บกูจะลง add-on dungeon เว้ย
คืออะไรวะ
มันเป็น dungeon ก็คือเป็นเหมือนกับ
ตะเกียนแปลว่าคุกใต้ดิน
อืมก็ว่ายังไงดีอ่ะมันก็เป็นนั้นแหละอืมแนวนั้นสามารถเปิดประตูมิติแล้วก็ไปหาไปต่างโลกก็ได้มันจะเป็นเหมือนกับปราสาทเว้ยให้เราไปลุยปราสาท
ไปสารโลก
ไปลุยปราสาทเว้ย
โอเคเดี๋ยวกูลองเข้ามาเว้ยมันจะได้มีคนตบมุกอะไรด้วย
คือ
เฮ้ยถ้าเดินถ้าเดินมันเป็นใหม่
ก็เริ่มมองเลยนะ ใช่
กูชอบแบบนี้นะ
วิ่งดิ ถ้าวิ่งแล้วมันจะเป็นยังไง
เป็นอย่างนี้ไง
ใช้ทรายหนึ่งอันเท่ากับกระจกบล็อกหนึ่งอันเลย แล้วก็มึงต้องใช้ทรายหมดนี่เลย
ทะเลทรายอ่ะกูขุดจนจะแห้งหมดแล้วเว้ยตอนนี้
ไม่มี
นี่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 
เฮ้ย เดี๋ยว
ดาบทองใช่ไหม
เอา
เออ
น่าจะต้องฟังจากนี้
ปุ๊บปุ๊บ ลำดาบไง
โอเคโอเค เออเดี๋ยวกูกลับมาเว้ย เมื่อกี้มันจะได้ฮาขึ้นแบบฮาขึ้นห้าล้านเท่า
นี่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  คือแบบตอนกูสร้างฟาร์มเว้ยมึงหนีกูไปเว้ยแล้วมึงจะกลับมาตอนที่มึงสบายแล้วอ่ะ มึงไม่โคตรเหี้ยเลย โอ้โห <laughs> เมื่อมึงมาตอน late game แล้วมึงเข้าเอาอย่างปุ๊บเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาปั๊บปุ๊บจบเกมเย้ แล้วเรายังมียาวอยู่มียาวอยู่ซีรีส์นี้มีประมาณ ถ้าจะกูคิดไว้นะ
ถ้าเกิดสิบหนึ่งจุดสิบแปดจะมา
อืมด้วยหนึ่งสิบแปดจะมาน่าจะประมาณถึงร้อยไหมไม่ถึงหรอก หกสิบตอน
อาจจะไม่ถึง
โอเคครับแล้วก็ ตังเขาก็กลับไปเนาะผมก็ได้มานั่งวางต่อหลังจากที่คุยไปนานโอเคตอนนี้ผมก็มาเอาหิน andesite ที่ผมขุดเอาไว้ตรงเนี้ย คือถามว่ามันเยอะไหม ขุดขนาดนี้ได้แค่นี้มันก็ถือว่าน้อยนะครับบอกเลยว่าน้อยมากๆผมคิดว่าน่าจะเอาไอ้ add-on ไอ้นั่นมาเหมือนเดิมละ มันชื่อว่าอะไรนะ Way Miner ปะ นั่นแหละฮะ มันจะสามารถขุดพวกหินพวกนี้ได้เนาะด้วยการกดย่อนะกดย่อขุดตรงนี้ปุ๊บมันจะขุดแบบหมดเลยแต่ก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่าถ้ากดย่อมากเกินไปมันทำให้เราแหลกนะ เพราะหินมันจะเยอะมากเลยแหลกมากๆแล้วก็ตรงนี้ผมก็ เฮ้ย เฮ้ย what the fuck โอเคฮะทีนี้ก็เข้ามาในนรกผมปรากฏเห็นว่าเฮ้ยมันดูสวยมากเลยนี่คือทำกำแพงเสร็จแล้วน่ะ แค่ทำกำแพงนั่นน่ะยังไม่ได้ทำแบบ ไอ้เพดานนะ ยังไม่ได้วางกระจกด้วย เฮ้ยมันดูดีอยู่นะบอกเลยมันดูดีมากนี่ทำแบบสดๆเลยนะครับ ทำไปคิดไปด้วยประมาณนี้ แล้วก็เป็นแบบง่ายๆนะไม่ต้องใช้สมองมาก อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนจะว่าไงล่ะเหมือนรถไฟความเร็วสูงอ่ะ เออทำแบบมี texture มากมันก็ดูไม่ดีนะมันจะแบบ มันจะตาลายนะทำแบบนี้แหละตรงๆไปเลย มันจะดีที่สุดฮะ โอเคครับต่อไปนี้ก็คือการ fast forward ภาพครั้งสุดท้ายครับ จากวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอเคครับ ตรงนี้ส่วนข้างบนก็ คือผมคิดว่า อี พี นี้มัน ทำยังไงก็ไม่เสร็จว่ะ เฮ้ย ไม่รู้เป็นอะไรว่ะ สงสัยเป็นอาถรรพ์เนาะ ทำมาสามตอนแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ผมว่า อี พี หน้า ผมว่านะ ผมว่า อี พี หน้าต้องเสร็จแล้วแน่เลย เพราะว่าแบบว่ามันเหลือแค่การวางหลังคาไง แล้วก็ปักท็อตแค่นี้เออ แล้วครับก็จบไปแล้วนะสำหรับการที่เรามา ทำอะไรที่บ้าๆบอๆอย่างนี้เนาะ แต่ว่า เฮ้ยดูสวยดีนะ ผมว่ามันดูสวยดีนะ ใครว่าสวยก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ แล้วก็ อี พี หน้าอาจจะได้มาทำอันนี้ต่อ หรือไม่ก็ อาจจะได้ไปสร้างอย่างอื่นนะฮะ ก็หากใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปละ บาย